ช่วงนี้คือบ่เห็นบ่าวอ้ายเลยว่ะพี่ชายไปทางใดเด้วะพี่ชายอ่ะบ่ได้ไปไสพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ <laughs> จัก จักไปไสตอนนี้เพิ่นบล็อกน้องน้อยแล้วเนาะ
มักฟังข่าวลุงทีพี่น้อง อืมน้องน้อยเอ้ย ไปตัดเวรตัดกรรมแล้วเศร้าเลย
สาวสุกใช่ไหมวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่จำคนผิดหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่พี่จำได้วะช่วงที่กินมะม่วงบอกผมไม่หล่นเลย
น้ำหนักได้ไหม สบายดีพี่น้อง มื้อนี้น้องโตเกียวสิพามาเฮ็ดข้าวเปียกไก่ลาดเด้อ มื้อนี้แซ่บๆเลยพี่น้อง แล้วก็มีหอมเจียวนี่บ่แม่นหอมเจียวเนาะ เจียวมะเผ็ดใส่แคบหมูพี่น้อง นี่เอามาปรุงข้าวเปียกเฮามื้อนี้ มาแล้วก็มีไก่พี่น้องเฮาต้มเปื่อยๆแล้วเนาะ เฮาก็สิมาต้มข้าวเปียกใส่บัดนี้ โอ้หอมขนาดเลยพี่น้อง ข้าวเปียกไก่ลาดถือว่าแซ่บสุดได้พี่น้องเอ้ย เคยกินอยู่ฮ้านเนาะแบบว่าเพิ่นต้มขายก็แพงได้พี่น้อง แต่ว่าแซ่บเนาะ เฮาก็เลยสิพามาต้มกินเองบัดนี้
ฉ่ำฉ่ำ
ฉ่ำๆน้องน้อยว่ะ
ฉ่ำโบ๊ะฉ่ำโบ๊ะ
ใส่ผักบงลงไปพี่น้อง ผักบ้งก็คือผักบุ้งลงไป มีอะไรจะมาโชว์ด้วยแหละ พี่น้อง กะปิ ของแซ่บฮ้านข้าวเปียกเลยนี่พี่น้องนี่ อยู่ไทยเนาะ เห็นอันเพิ่นมา คนไทยเพิ่นมาลาวพี่น้องเพิ่นซื้อกะปิเวียดนี่เมื่อ เป็นสิบกระปุกเนาะเห็นมื้อนะพี่น้อง ป้าเพิ่นคือสิมักนี่ แต่ว่าแซ่บอหลีพี่น้องรุ่นนี้นะเป็นกะปิเวียดเนาะน้องน้อยเพิ่นมักกัดกับผักดอกคุยกับผักกะปิเวียด
แม่นบ่น้องน้อยมักผู้เดียว
นี่ <laughs> มักเบิดทุกคนพี่น้องเลย มาพี่น้องบาดนี้ฮอตขั้นตอนสำคัญแล้วได้บาดนี้ มาตักใส่ถ้วย อันนี้ตอนตะไคร้พี่น้องเลยคีบออกก่อน
คนลาวเอิ้นถ้วย คนคนไทยเอิ้นชาม
แม่นบ่
แม่น เอาก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามหั้นติซะ
อืม
แต่ว่าคำว่าชามของลาวก็คือ อ่ากะละมังของฝั่งไทย
แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง แต่ว่าลาวไทยนี่ ฟังกันเข้าใจรู้เรื่องกว่าชาติอื่นประเทศอื่นใดเนาะโน
อืมแม่น
ก็มีบางคำเท่านั้นแหละที่ว่างง แล้วก็เว้าบ่คือกัน แต่ก็เข้าใจได้พี่น้องเอ้ย
เราเอิ้นบ่วง ฝั่งไทยเอิ้นช้อน
อืมเฮาก็สิตักเส้นก่อนเนาะพี่น้อง
ฉ่ำฉ่ำ
ตักเส้นใส่ถ้วยก่อนแล้วจั่งตักน้ำตักตักตอนใส่
ตอนนี้ยังบ่เห็นตอนเลยตอนนี้ <laughs>
บ่เห็นตอนไก่เลย ตักเส้นใส่ก่อน
บอกเลยว่าฉ่ำโบ๊ะฉ่ำโบ๊ะ นี่
มาพี่น้องฮอดขั้นตอนตักตอนแล้วเนาะบัดนี้ นี่ ตักตอนตักน้ำนัวขนาดใดพี่น้องเอ้ย
สะหวันนะเขตบ่มีข้าวเปียกไก่
แม่นบ่
แม่น
เอาข้าวเปียกยังซะ
ข้าวเปียกงัวข้าวเปียกหมู
อืม
ข้าวเปียกอันนั้น
แม่เพิ่นบ่อยากให้กินตีนไก่ปานใดพี่น้อง เอาไว้ให้แม่กิน แต่ว่าแม่เพิ่นน่ะกินไก่บ่ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าว่าเพิ่นเป็นบาดอยู่คางเนาะเพิ่นใส่แมสแหละมันถูคางเพิ่นแล้วมันเป็นบาดแหละเพิ่นว่าแม่งดไก่ก่อนช่วงนี้พี่น้องย้านพิษมันคันเด้พี่น้องถ้าว่าเราเป็นบาดแหละเราไปกินหั้นนะแม่เพิ่นคันคางเพิ่นเว้า
ช่วงนี้ไก่เป็นของแสลงของแม่
แม่น แม่เพิ่นกินแลน <laughs>
เพิ่นกินไข่แล่นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้เบิดของแซ่บเพิ่นนะ
อืม ของแซ่บเพิ่นมักให้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย
เนื้อไก่ไปเปื่อย
มาพี่น้องสิมาปรุงข้าวเปียกแบบลาวๆให้เบิ่งเนาะ ก่อนอื่นใส่หอมเจียวลงไปก่อนนี่ หอมเจียวแล้วก็ผักชีใบเลื่อยน้องโตเกียวมักหลายๆพี่น้อง แล้วก็ใส่มะนาว มะนาวก็มะนาวแป้นได้พี่น้องหอมคัก แล้วก็สิใส่
มะนาวแป้นไม่มีลูก
<laughs> ซื้อต้นเพิ่นมาปลูกแล้วพี่น้องอันนี้น้ำตาล
ซูกา
อันนี้น้ำปลาแม่นบ่โนหรือว่าซีอิ๊วอันนี้ซีอิ๊วตัวนี้
แม่น
อันนี้น้ำปลานิดนึง ไม่นิดแล้วมั้ง
อือหืออยาก อยากเห็นตอนโห้ยนี่เด้
เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายนะพี่น้อง อันนี้ใส่ซอสก่อน
ซอสพริก
ซอสพริกคนลาวนี่เพิ่นปรุงข้าวเปียกต้องใส่ซอสพริกได้พี่น้อง ต้องมีทุกร้านเลยที่ว่าปรุง แล้วก็ใส่อันนี้ อยู่ร้านขายนะบ่ค่อยมีดอกอันนี้พี่น้อง แคบหมูเจียวใส่ใส่มะพริกเนาะ ใส่น้ำมัน อืมเบิ่งเอาตอนมะเผ็ดใส่อีกก่อน มันจะได้น่ากินน่าอร่อย พี่น้องมาเบิ่งอ้าแคบหมูก็กรอบๆเลยนี่ อืมเสียงแคบหมู อืม มาคนได้บัดนี้ คนๆแล้วก็ซิมเบิ่งพี่น้อง อืม แคบหมูก็กรอบๆเลย อืม
ฉ่ำ
ฉ่ำมาก
เปิด signature สิกะปิ
Signature เดี๋ยวเปิด signature ให้เบิ่งเนาะพี่น้อง นี่
โอ้โห
โอ้ signature ของวันนี้
จำกับผักเนาะ เผ็ดนี่
ผักหอมรวมเด้อขาดบ่ได้เลยพี่น้อง หอมรวมหอมลาบ ทานข้าวเปียกแล้วแม่นขาดบ่ได้มันเข้ากันมันหอมหอมคักพี่น้อง ใส่แจ่วมะเขือพี่น้องสิบอกว่าแซ่บแฮงเด้อผักหอมลาบนี่นี่น้องโตเกียวมักใส่แจ่วมะเขือ ใส่แล้วมันมันหอมแบบแซ่บหั้นนะอันนี้แกะบ่ได้โหน่ง
จะได้ จะได้กินกี่โมง
โอ้โอ้โอ้ได้แล้วห่านจ้วงเลยน้องโตเกียวเฮ็ดมันแกะบ่ได้
ใส่รหัสหลายโพด
อืมอืม
เด้อกะปิพี่น้องเอ้ยนี่
ปรุงปรุงแล้วก็ซีมเบิ่งนี่โหน่งเข้าก็เข้ากันแล้วนี่แซ่บเป็นตาแซ่บขนาดนี่
ใส่ โอ้ my god
มาซีมเบิ่งก่อนพอดีบ่อืม
ช่ำบ่
ฉ่ำโบ๊ะ
สบายดี ถึงคิวน้องน้อยที่จะมาปรุงข้าวเปียกแล้วพี่น้องนี่
ใส่หอมเจียวพี่น้อง
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยอันนี้ก็ได้เนาะ
น้องน้อยมักใส่หอมเจียวหลายๆอันนี้ถ้วยน้องโตเกียวพี่น้องปรุงเรียบร้อย
แม่น พี เอฟ ซี หลายคนเนาะเพิ่นถามเข้ามาว่าป๊าดน้องน้อยวะช่วงนี้คือบ่เห็นบ่าวอ้ายเลยว่ะพี่ชายไปทางใดเด้วะพี่ชายอ่ะบ่ได้ไปไสพี่น้อง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จัก <laughs> จักไปไส
ไปเรื่อยๆไม่รู้ไปไหน
บ่บ่ฮู้เลยเพราะว่าตอนนี้เพิ่นบล็อกน้องน้อยแล้วเนาะบล็อกย้อนว่าน้องน้อยหั้นตอบช้าพี่น้องบ่สามารถที่ติดต่อกันได้ตอนนี้ เมื่อไหร่จะปลดบล็อก ส่งไปถามพี่ชายด้วยพี่น้องให้พี่ชายมาเบิ่งคลิปนี้ เมื่อไหร่จะปลดบล็อก หิวข้าวแล้วข้าวเปียกไก่
น้องน้อยใส่มะนาวแล้วใส่น้ำตาล
ใช่แล้ว
ใส่อีกบ่น้ำ
พอแล้วล่ะโตเกียวเอ้ยสาวซุกยังบ่ทันได้ขึ้นมาพี่น้อง
ผัดโตกนี่บ่แม่นเปื้อนเด้อพี่น้องผัดโตกที่ใส่ข้าวเปียกมากินนี่แหละ
นี่
แป้งพี่น้องเอ้ย
บ่มีหยังเปื้อนนะ ใจเราสะอาดแหละนี่
แม่เพิ่นย่างขึ้นมาแล้วพี่น้อง พร้อมกับวิทยุคู่ใจ
แม่นซิมมันก่อนเด้อ มากินนำกันพี่น้องเอ้ยข้าวเปียกไก่เด้อ อื
อากาศช่วงนี้ก็ไคแน่พี่น้อง
ม
ร้อนสุด สามสิบหก องศา ก็ไคกว่า สี่สิบ อยู่ น้องน้อยสิคุยกับปีเอาตักใส่บ่วงเด้อออกมา
โอเค อันนี้คำแรก
อืม น้องน้อยมักกันมักเผ็ดพี่น้อง
แต่ว่าเรื่องน้ำตาไหลหรือว่าให้เดี๋ยวไว้ทีหลัง
แม่หวา <laughs> แม่หวามักพังข่าวลุงทีพี่น้อง อืม น้องน้อยเอ้ย แซ่บบ่ แต่ว่ามันหอมได้กัดพริกค่ะพี่น้อง
อืม
เอามาแล้วน้ำ
เผ็ด <laughs> น้องน้อยเผ็ด ตอนกัด โคตรเท่ ตอนกัดฮะ เท่มาก กัดแล้วเผ็ด พี่น้อง อ๋อ หน้าจนแดง <laughs> เป็นจังใด <laughs> โซพาว
สุดยอด มามามากินน้ำกัน
เผ็ดสุดยอด
สบายดีพี่น้องสาวซุกมาแล้วอ้อเห็นบังเพชรน้องน้อยกัดแล้วหั่นนะพี่น้อง ว้า
มักเผ็ดแก่พี่น้องเอ้ยเผ็ดแห้ง
แดงจนพูนอยู่
บ่แม่นบักเพชรบ่รดน้ำบ่จัก
บังเพชรแก่แล้วบังเพชรแบบ ยามแล้งเนาะแม่เนาะ มาใส่อันนี้นะมันคือจะเพิ่นเฮ็ดก่อน เจ้าเฮ็ดอันหมุนๆกว่านี้เนาะ
กัดหมากเดียวกุ้มเลย
อืม ชิมก่อน
มาเด้อแม่มากินน้ำเดียว
แม่เพิ่นงดไก่
อืม
ตนเพิ่น
คันคางคันใส่เม็ดแล้วเอารถได้แม่ค่ะมันแท้เม็ด
คันคางกับคันรังแคเนี่ยเนาะแม่เนาะ
อืม
แล้วแค่เศร้าเลยได้
รังแคเซาแล้วโอ้บ่
เออไปตัด ไปตัดอยู่วัดแล้วเศร้าแล้ว
โอ้เซาล่ะ
อืม
เศร้าบ่
เศร้าแล้ว
อ้าพี่น้อง
เศร้า
อ้าว
เออเวรกรรมมีจริง
ว่าบ่เชื่อกับ
ต้องเสือ
เป็นตาเชื่อได้เพราะว่าแม่เพิ่นน่ะเป็นรังแคมาหลายสิบปีจักปีแม่
เดี๋ยวสิเล่าสู่ฟังพี่น้อง
หึ
อืม ให้น้องน้อยเล่าพี่น้อง
อืม
ทำอิฐแหละ
อ๋อจะเพิ่นลวกเส้นข้าวเปียกหลายขนาด
ทำอิฐพาแม่ไปเบิ่งหมอเนาะหมอดูหมอดูบอกว่า
อืม มา
ต้องไปตัด ต้องใช้ยาคูสี่องค์หรือว่าสององค์ก็ได้
ตัดเวรตัดกรรมเพิ่นเอิ้น
อืม
เพื่อให้เซารังแคพี่น้องแชมพูก็เอาบ่อยู่ เปลี่ยนมาหลายยี่ห้อแล้ว
คือว่าเราต้องไปตัดศีลแปดเท่านั้น
อืม
อืม ไปตัดอยู่สิมโตเกียว สิมวังที่ย้อนออกไปอยู่อันหนองสระหั้นนะ
อืม
วัดที่มีสิมเพิ่นว่าจึงตัดได้
ตัด อืม ยาคูสององค์พาแม่ไปตัดตอนแปดค่ำ มื้อที่แล้วอัน แล้วบุญธาตุพนมหา แปดค่ำ
แม่นบ่ธาตุพนม
อืม แล้วบุญธาตุพนมแล้วไปตัดอยู่นี่
เออเนาะ
ยาคูสององค์ ตัดแป๊บเดียวนึงดอก
อืม ใส่น้ำตาลเพิ่มก่อน
เฮ็ดจั่งใดก็บ่เซาไปตัดเวรตัดกรรมแล้วเซาเลยพี่น้องแม่ว่าค่ะ
แต่ก็ คันบ่ได้อยู่บ่ได้นอนอันดัง ย้อยออกคือขี้กากนี่แหละ
ขั้นเก่ากันใช้จูเฮาสามคนนี่แหละเอาแหนบคีบคีบให้เพิ่นนะพี่น้องเขี่ยให้เพิ่นนะ
อืม
ก็บ่ได้ไปเบิ่งหมอก็อยู่ไปซื่อๆมันก็บ่เซา
น้องน้อยถ้าถึงบ่พัก
ท้าเบิ่งหมอไปเฮ็ดจังได้เซา
ใช้มือไม่น่า มือละจก
นี่
อืม
นี่ๆตักเท่านี้แหละ
กะปิ
ดีแล้วมีรังแคบ่ได้คัน
ขอเวลาปรุงก่อนแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง
อืม
บ่ได้คันแล้ว
เฮ็ดกินเองหนำใจ
เศร้าเสียเนาะพี่น้องบ่น่าเชื่อเลยแม่ว่านะ
แม่น
หาก็ฮู้เศร้า
อืม เป็นมาตั้งแต่
เป็นมาแต่ลูกยังน้อย
อืมตั้งแต่คือเรายังน้อยๆพี่น้อง ไปตัดเวรตัดกรรมแล้วเซาเลย
คิดว่าว่าแต่รังแคมีแต่หาแชมพูมาใช้
อืม เปลี่ยนแชมพู เปลี่ยนตัวใดดีก็เอามาใช้บ่เซาไปตัดเวรตัดกรรมได้ใช้ตัวใดก็เซาบัดนี้พี่น้อง
เอายังน้องน้อย
เนาะ
ทำปลา
บ่ได้คันนอนก็บ่ได้คันเลย
อืมเนาะ
อืม
นอนหลับดี
แล้วน้ำปลา
บ่ได้
เหลือเชื่อขนาดเลย
ตัวนี้ก็มีเลยเนี่ย นี่นี่นี่
เวรกรรมมีจริงเด้อ
แม่นแหละ
อ้าม
คนก็ส่วนหลายไปตัดวัดนี้แหละพี่น้องถ้าวัดไหนบ่มีซิมก็เพิ่นเฮ็ดบ่ได้เด้อตัดแล้วเราก็เอาลงไปปล่อยอยู่น้ำน้ำในซิม
แม่น
อืม
อร่อยอร่อย
อืมอร่อยแล้ว
อืมเกือบจะมั้ง
ฝั่งไทยเพิ่นมาลาวนะหนึ่งก็คือกะปิสองก็คือแจ่วเสฉวน
อืม
เพิ่นซื้อกลับไปนะ
ที่เพิ่นซื้อมื้อ
อืม
แล้วก็เบียร์ลาวแล้วก็ยาสูบน้องน้อยน้องน้อยเห็นเพิ่นถือถุงบักใหญ่เมื่อ
แต่ว่าห้ามเอามือเกินขนาดเนาะพี่น้องซั้นแล้วเพิ่นยึด
แม่น
อืม
แม่นเพิ่นมีกำหนดอืมของกัดมักเผ็ดก่อนอืม
เกือบร้องไห้เมื่อกี้นี้
นั่นเนาะกัดหน่วยแก่บ่บ่จ้ะอืม
เมื่อซำนี้แหละ
ทำพวกนี้บ่ว่าว่าทำนี้กับเผ็ด
แม่น
เผ็ดแรง
<laughs> เราจุกกำลังสิเอาเข้าปากพี่น้องจะสะดุ้งอืมหยาบ
อืม
แก่แล้วนี่ค่ะพี่น้อง
บ่เผ็ดบ่รดน้ำเนาะพี่น้องสงสัยมาจั่งเผ็ดเนาะน้องเนาะ
อืมหยาบๆถือว่าแก่แล้ว
บ่แม่นบ่รดน้ำบ่มีน้ำรด
<laughs> อากาศมันแห้งแล้งอืมอืมยำแก้มเจ้าของมันนะแซ่บหลาย
น้องน้อยคือบ่กินผัก
กินอยู่
อืมสลัดกรอบหวานแห้งอืม
น้องน้อยคือน้ำแห้งละ
เส้นไข่
ยังบ่ได้ดูดจักคำเลย <laughs> ยังบ่ได้สู้จักคำเลย
อืม
คือแห้งละ
หมู
อืมอืม
อืม แซ่บก็ไปซื้อ
คลิปมกไทยแลนด์นะเพิ่นว่า
หึ
น้องโตเกียวตุ้ยตุ้ยว่าพี่น้อง
<laughs> เกี่ยวเริ่มตุ้ยขึ้นอีกแล้วบ่เนาะ
ตุ้ยตุ้ยจ่อยๆจักมันบ่คงที่ดอกพี่น้องน้ำหนักอะจักหน่อยขึ้นจักหน่อยลงอยู่
เป็นน้ำมุมบ่
เป็นน้ำมุมกล่อง
<laughs> น้องน้อยซูมโหจัก
บางเทื่อก็เป็นน้ำมุมกองพี่น้อง
ลดหุ่นบ้างเพิ่นว่าเฮาเพิ่มเด้อพี่น้องบ่มีลดเฮามีแต่เพิ่มอยากให้น้ำหนักขึ้น
อืม
ใบใหญ่ขนาดเลยดูพี่น้องสลัด สลัดกรอบ เอามานี่ล้างแช่เบกกิ้งโซดาพี่น้อง ผักสดนี่
บ่มีเบกกิ้งโซดาก็แช่น้ำเกลือก็ได้พี่น้อง
ล้างสะอาดสะอาด
อืม
เป็นไดใช้แชมพู
อืม
แชมพูใหม่
รู้สึกว่าดีขึ้นพี่น้อง เพิ่นว่าเห็นผลครั้งแรกสองเท่า
อืม
ลดผมร่วงสองเท่าว่ะ อืมถือว่าดีอยู่เดะ เดี๋ยวลองใช้ต่อๆไปก่อนถ้าว่าดีสิมาบอก เอฟ ซี เนาะ
สิบเก้าบาท
อืม จากสามสิบเก้าลดเหลือสิบเก้าบาท
ลดผงนัวเพิ่นว่า มันบ่เกี่ยวกับผงนัวพี่น้องเราบ่ได้กินหลายขนาดนั้น
แม่น หล่นจนว่าเป็นตาตกใจได้พี่น้องผมหล่นนะ เป็นร้อยๆเส้น
บางเทื่อเป็นแชมพูเป็นน้ำแชมพูก็มีพี่น้อง
อืม
สาวซุกช่วงหลังอะหล่นจนหัวเกือบโปกเห็นบ่ข้างๆนี่หัวจะโปกละ
อืม
หล่นหลายโพด
ผมนี่บางเลยพี่น้อง
แล้ววันนี้สาวซุกก็สั่งแชมพูตัวใหม่มาใช้พี่น้อง รู้สึกว่ามัน เซาหล่น สระแล้วมันหล่นน้อย
มันอืม มันต้องใช้ตัวที่ว่าลดผมร่วง
อ้าว
หึ
คือเว้าเรื่องผมหล่นนะกะ
ผมหล่นให้กินแตงโมว่าซั่น
บ่
อืม
แม่นบ่แม่ อืมแตงโมช่วยให้ผิวชุ่มชื่นว่ะ
แม่เพิ่นพังข่าวลุงที่พี่น้อง แม่นบ่ เพิ่นมักขนาดแต่ละมื้อเพิ่นพัง
แม่น
อืม
เอามาผิดก่อน
อืม บ่สะดวกบ่
เมื่อยเมื่อยยื้อละ <laughs> เอากระต่ายนี่ก็ได้นี่
ที่เงียบนี่บ่แม่นหยังพี่น้องฟังลักข่าวแตงโมอยู่
อืม อืม
อืม
ฟังข่าวลุงที อืม
อืม ที่จริงบ่อ้ายได้มักมักกินอันข้าวเปียกที่สุดเลย แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่อยู่
แม่น
เพิ่นไปทำงาน
ยังอยู่พี่น้องไงบ่อ้าย
ยำแต่แก้มเจ้าของบัดนี้
บ่อ้ายมักข้าวเปียก
แซ่บหลายยำแต่แก้มเจ้าของบัดนี้
ใส่ผักหลายๆ
อืม ฉ่ำ
เว้ามาแล้วอยากเลย
แตงโม
อืม
คิดฮอดเด้พี่น้อง คิดฮอดแตงโมบ่อ้าย
อืม
ถ้าฝนตกสาลงก็เป็นแล้วดิ
แช่เย็นๆ
อืม
สี่หักสี่หักฝน
อืม
ปลูกหลายก็บ่ได้น้ำหดถ้าฝน
ระหว่างสิเอาน้ำไปรดผักกับเอาน้ำไว้อาบ เราต้องเลือกตัวใดพี่น้อง มันก็เลยต้อง
เอาไว้อาบ
ไว้อาบ ชาวบ้านคือกัน แต่ละคนเพิ่นเว้า
เพิ่นปะให้ตายเบิดผักเพิ่นน่ะ บ่มีน้ำรดเพิ่นว่า อืม
เราอยู่ภาคนู้น เอฟ ซี เห็นเฮาอ่ะ
เห็นอยู่ค่ะ
อยู่ไส
อยู่ท่าพนมอ่ะพี่น้อง
โอ้ น้องน้อยก็อึ้งเนาะ โตเกียวว่ะไปไปเบิ่งอันเครื่องปั้นนั่นว่ะ อันจะไปดูอะไรครับเพิ่นย่างมา เอ้า สาวสุกใช่ไหมวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่จำคนผิดหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่พี่จำได้วะอ้าว
ไม่ใช่พี่จำคนผิดหรือเปล่าวะคิดว่าเพิ่นสิท้วงว่าเออไม่ใช่สาวสุกน่าจะเป็นสาวโตเกียวเพิ่นก็บ่เว้าพี่น้อง
อ้าวบ่
บ่เคยบ่เคยเห็น
เอา
เอฟ ซี โทรทวงว่าโตเกียวจักบาท
เอาบ่ไปแต่ละเทื่อได้
เออ
มีแต่ว่าสาวซุก
เออ
<laughs> ก็บ่ได้คือกันปานใดพี่น้องคือกันแฮงว่ะ
อ้าวสาวสุกว่ะ
อืม สาวซุกนี่ไปโผล่อยู่ไทยตลอดเนาะ
ไม่ใช่พี่
อืม
ใช่พี่ว่าใช่พี่จำได้นี่จำได้ว่ะ
อืมจำได้ว่าซั่น
พี่น้อง
จำได้จริงหรือเปล่า
อืม
ว่าแต่โตเกียวเป็นสาวซุกตลอดเลย
อืม
อืม
ตลกเนาะ
สิเป็นโตเกียวตอนกี่โมง
อืมโตเกียวกี่โมงแล้วแบบนี้
อืม หลายเทื่อแล้วบ่เพิ่นเคยทักนั่นนะ
เออ หลายเถื่ออยู่ อืม อร่อยมาก
และ เอฟ ซี เพิ่นว่าว่า บ่ได้คือกันส่วนหลายน้องโตเกียวมันสิคือเอ้ยหมีพี่น้องสาวสุกน่ะสิคือเอ้ยนางเพิ่นเว้านะพี่น้องเลยเนาะ
อืม
เพิ่นคอมเมนต์มา
เราสวดลวดเรากินมังโมหลายโพด เอาผมใครเนี่ย
หาเงินซื้อหมักแตงโมกินบัดนี้เอาบ่อยากผมหล่น
เป็นยาของโมดิ
เป็นยาทำบ่ใส่ยาหลาย
ช่วงที่กินมังโมบ่ไอ้ผมไม่หล่นเลย
ขายดีแท้บัดนี้หมักแตงโม มาแล้วคนทักลงท้ายมาแล้วบัดนี้อ้าวโตเกียวเหรอบอกไปสิบ่
อืมอ้าวบริมีเข้ามาโตเกียวมาเลย
ไปเลยบ่
กำลังสิเว้าให้เพิ่นว่า ไม่ใช่พี่จำคนผิดหรือเปล่าอยากให้เพิ่นเว้าว่าอ๋อถ้าไม่ใช่สงสัยเป็นน้องโตเกียวบ่เว้า
อืม
เนาะอ้าวบ่
จักเทื่อ
เขาบอกโตเกียวก็น้องน้อยบ่ออกมาเลย
บ่เว้าเลย
ตลกเนาะ
คิดว่าจะจำเราได้
สาวซุกกับมีหน้าเลยเนาะพี่น้องขนาดว่าบ่ได้อันบ่ได้ไปฝั่งไทยพี่น้องเอฟ
อืม
ซี ก็ยังว่าเห็นอยู่ฝั่งไทย มีหน้าได้ไปฝั่งไทยเฉย บัดสาวซุกไปเองพอบ่พอได้บัดนี้
อืม
อืม
บ่พอได้พี่น้อง เอฟ ซี นะ
ตอนสงกรานต์นะพี่น้อง ไปลิ่นพาอันยวนนครพนมนะคักๆเนาะ
อืม
มี เอฟ ซี เห็นเขาเสย
หลายบ่
เพิ่นคอมเมนต์เด้เพิ่นว่าว่าไม่กล้าทักเพิ่นว่า
บ่เออเห็นแต่บ่กล้าทักเฮาก็เลยบ่ฮู้ว่าหลายบ่หลายเนาะ
แต่ว่า คนที่ทักนะก็มีมี เอฟ ซี ที่ทักเฮานะพี่น้องเพิ่นเจอเฮาเนาะ
เพิ่นว่าอันอิหยังก็ อันคนอยู่เมืองนครมีจักคนก็เพิ่นว่า
อืม
พลเมืองอยู่อยู่อันนครพนมหั้นนะ
ไม่รู้
อัน
บ่ฮู้
แล้วมารวมอยู่อันถนนถนนหยังก็ถนนข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น
มารวมอยู่ถนนข้าวปุ้นน่ะเกือบเบิดเมืองแล้วเพิ่นว่า
อืม
อืม เฮาไปมื้อแรกเนาะ
แม่น
มื้อที่สองคนแฮ่งหลาย อยากไปสักสามวันนะหนงเนาะ
แกไปนอนอยู่หันเลย
<laughs> อืม
คนลาวก็คือว่าข้ามไปลิ้นหลายๆเด้พี่น้อง
แม่น
ข้ามไปทางเฮือ
อืมข้ามไปทางเรือน่ะเห็นเขาเจ้าถ่ายรูปลงเขาเจ้าไป
เพราะว่า แม่น คนลาวกับไปเล่นสงกรานต์อยู่ไทยหลาย มันมีแบบคอนเสิร์ตมีนักร้องมาพี่น้องคัก
แม่น เพราะว่าลาวเราบ่มีแบบนี้เด้ เขาเจ้าก็เลยพากันข้ามไปลิ้น
อืม
หาประสบการณ์ใหม่ <laughs>
อิหยังแขวหลุดจาก
แก้วหน้ารุดไปนี่
แขวหลุดออกจากเหงือก
อืม
อืมกินเบิดบ่น้องน้อยโตเกียวถ้วยใหญ่ค่ะ
เบิดเพราะว่าค่อยๆกิน
อืม
กินไปเรื่อยๆ
มันย่อยไวเดะอยู่ข้าวเปียก
บัดนี้แหละ เริ่มปลูกบักโม่แล้วบัดนี้
ยังหัวน้องน้อยเขากินแตงโมผมบ่หล่น
ผมบ่หล่นได้กินแตงโมไว้
แต่ว่าแซ่บอหลีเนาะแตงโมนึกว่าเป็นน้ำเฮาเก็บใหม่ๆจากสวนบ่พี่น้อง
อืม
มันกรอบมันแน่นอหลีอันนี้ค่ะ
แม่น
เฮาเข้าซื้อ
ปีหน้าต้องมากินให้ได้เด้อพี่น้อง
ถ้าบ่อ้ายเพิ่นสิปลูกอีกเด้
เนาะ บางทีบ่ได้ผลเพิ่นบ่ปลูกได้พี่น้อง
อืม
มันบ่ได้กำไรขาดทุน
เฮาปลูกไว้กินเป็นหยัง
เฮาสิปลูกไว้อันเพื่อรักษาผมเฮา
<laughs> เพื่อผิวนุ่มชุ่มชื่นเพราะเราผิวชุ่มชื้นเนาะ มาวันนี้ผมดกซ้ำพฤษีบัดนี้
ปลูกไว้จั่งให้นานหนึ่งเนาะ
สรุปต่อไปครีมทาผิว <laughs> ยาทาผม บ่ต้อง
บ่ต้องใช้
กินบักโมพอ
กินแตงโมอย่างเดียว ผิวพรรณดีผมดกอึ เว้าหยอกเด้อพี่น้อง
สร้างเว้า
ดีเบิดอีหยังกะคะแนนกินได้น้อยบ่กินหลายเกินไป
แต่ช่วงที่อันบักโมบ่อ้ายเป็นนะกินมื้อละหน่วยสองหน่วย
ลุงน้อยยังกินหลาย มื้อละลูกพี่น้องเอ้ยลุงน้อยกินแตงโมค่ะ
นั้นแหละผมดกตลอด
<laughs> จนพ่อผมจะบ่รอด
ถ้าถ้าถ้าผมกับโบยาวทันมันเล่นสงกรานต์แหละ
หน่วยใหญ่
<laughs>
เด่นตื้น ไม่เท่า
ผมยาวทันสงกรานต์เลยลุงน้อยเหรอ
อืม
กินแตงโมบ่อายพี่น้อง
อืม